สวัสดีครับ รีวิวรถ 1 นาทีโดยรถบ้านสุขุมวิทวันนี้ขอนำเสนอ Honda Civic FD 1.8 คันนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ ใส่ล้อแม็กขอบ 18 สวยงามมากครับ สีดำสนิท Minor Change นี่จะเป็นตัวไฟท้ายแปดเหลี่ยมแล้วนะครับ รถบ้านสุขุมวิทตั้งอยู่ที่สุขุมวิทซอย 70/3 ระหว่าง BTS บางนากับแบริ่งนะครับ ราคาเพียง 319,000 บาท ผ่อนประมาณ 6,000 บาทเองครับตัวนี้ รถสวยครับ ไม่มีอุบัติเหตุ ฝากระโปรงเดิมๆเลยครับผม จัดง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยาก ภายในเดิม คันนี้ติดเครื่องเสียงมา เป็นตัวมัลติฟังก์ชันนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ120,000ภายในสวยมากครับ แทบไม่ได้นั่ง เครื่องเสียงเต็มนะครับผมคันนี้ สนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ